ไม่ใช่เดียว งับ โอ้มาแล้วพี่ใหญ่เพราะพี่ใหญ่ไม่ค่อยกิน โอ้ยใกล้เกินไปแล้ว ไอตัวนู้นน่ะมา ไอตัวพระเอกอะไม่ค่อยกินอะ รอจัด เอากินนี่ว่า
ขึ้นแล้ว อืม ไม่ใช่ปลาหลุด ตัวเล็ก ไม่ใช่นางตัวใหญ่ครับ กินบอกแล้วมันกินหลายทีแล้วตัวเล็ก เฮ้ยไม่เล็กเว้ย เฮ้ยไม่เล็กเว้ยยังไงวะเนี่ย โอ้นี่โอ้โหตัวไม่โตหรอก เกี่ยวคางเลยไหมนะ เกี่ยวคางเลยไหมนะ ยก ขึ้น ได้ บอกแล้วมึง ครับ ตัวผู้นะตัวเมียมันกัดแล้วเมื่อกี้แต่ยังไม่โดน นี่ครับ
หมุนหัวหน่อยสิลูก
เอามือเชยคางมาช่วยมัน ไม่มีมือสองโอ้โห
อ่ะไม่ว่าง
นี่ หมด หวานไว้อย่ากระชาก
ไม่มันจะลงก็
กระจุ่มตามสิจุ่มตามจุ่มตาม จุ่มตาม
น้ำเลย บอกแล้วพี่ เดี๋ยวจะเอาปากตาม
ขโมยเว้ย เฮ้ยใครบิ้ว
ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวจะเอาปากตาม
ฮะ ใครบิ้ววะโอ้โห
เจ็ดโยน
ขึ้นม้วนปลายยางทีเดียว โอ้โหใครบิ้ว กิปเปอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่างร้ายนะ หลอกให้เราตีปลายาง กดเยอะเลย อดไหวปะ อมมิดเลย
โอ้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อมมิดเลย เดี๋ยวครับขออนุญาตปลดเบ็ดก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งเอาละ โอเค
เอาแล้วแล้ว
โอเค นี่ <laughs> จอมขโมยครับนี่โอ้หลอกให้เราปั่นปลายาง
ไม้สองเอง
พอม้วนปุ๊บจัดเลยโอเค
อยู่ตอนไหนวะ
เดี๋ยวนะ เอาเลย
ไปแล้ว
ขาเป็นหัก เอ้า ขาเป็นขาดหักโอ้ตัวดีด้วยเหี้ยขานอนแล้ว
ฉม
กินเหยื่อบิ้ว ตัวดีด้วย
บอกแล้วมันไม่กลัว
โอ้ เหี้ย werewolf werewolf ครับ โอ้โห werewolf นี่ครับ จัด buzzbait ครับตียั่วครับเอาคันอ่อนตีด้วย werewolf เกือบไม่รอดโอเคครับ จมูกแค่เนี้ย
อืม
นี่คอกนึง
อืม อุ้ยเอาเลยไหมล่ะเอาไปเลยไหมล่ะลูกโอ้ เอาเลยเหรอลูกโอ้โห อุ้ยรถเด็ก
โอ้ตัวดี ปลาแก้ว ถือ
กูเอ้ย คอกเดียว สองตัว ค่ะ
ตีไม่ถึงเนี่ย
อุ้ย
ถ้าเป็นตีถึงนะ
เออเสร็จจอน อยู่ไหม ไปยัง
ขาด อกขาด
เรียบร้อย อุ้ยจ่าขึ้นแล้วน่ะเอาเลย
น่าจะลูกอยู่ข้างใต้นี่
เอาเลย
รู้นั่นไงรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้
อุ้ยหลุดดิ
อันที่เราเซฟไว้แล้วก็จะอยู่ข้างล่างแต่มันจะมีเลขเขียนเลขไว้แล้ว คือมันจะโดนถีบกันลงไปเรื่อย ใช่ป่ะน้ำตดไอ้เหี้ย มัวแล้วกู นั่นไอ้เหี้ย โหน่าจะให้เหยื่อยางไล่ก่อน เรียบร้อย ต้องอย่างนั้น ช็อกใหม่สายใหม่ไม่ต้องกลัว เรียบร้อย หมด เอาเลยเอาเลยอีหนูใส่ดีนะอย่าโหดมากนะ ว้ายตัวนี้ตัวเล็ก
เฮ้ยใหญ่
เดี๋ยว มันจะหัวเข้า เกือบจะออก เอา
เอ้ยพอลูกพอพอ
แต่เคเล่นกูแน่เลยเค น้าไก่ชนถ่ายรูปสวยจัง
เฮ้ยอย่ามาปวดกันดิ
โอเค โอ้ยฟอกดุนะนี่
นี่ไงอยู่ไหม
แม่ขึ้นนะลูกไม่ขึ้นนะ นู่นไงไปนู่นแล้วเนี่ยแม่มันขึ้นจริงด้วย
อยู่ไหม